สวัสดีครับพี่น้อง PR9 ทุกท่านครับวันนี้พบปะกันอีกวันหนึ่งนะครับอยู่ในช่วงของวันหยุดนะครับตอนนี้หลายคนก็พักอยู่ที่บ้านหลบไวรัสโควิดอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ผมมีเรื่องของกาแฟเพื่อสุขภาพของบริษัท PR9 มานำเสนอนะครับมีอยู่สี่สูตรนะครับ สูตรแรกเป็นกาแฟผสมรังนกนะครับซึ่งเป็นรังนกจากญี่ปุ่นนะครับดูแลเรื่องของคอลลาเจนในร่างกายนะครับที่สำคัญคือได้รับเหรียญทองระดับโลกนะครับกาแฟผสมรังนกจากญี่ปุ่นนะครับ สูตรที่สองนะครับเป็นกาแฟผสมเห็ดนะครับซึ่งมีอยู่สามราชาเห็ดนะครับซึ่งเป็นเห็ดมาจากญี่ปุ่นนะครับดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันดูแลเรื่องของขับสารพิษนะครับใครที่เป็นภูมิแพ้ก็สามารถดูแลสุขภาพได้นะครับด้วยกาแฟของ สามราชาเห็ดนะครับ อันที่สามนะครับสูตรที่สามเป็นกาแฟคอลลาเจนนะครับซึ่งเป็นกาแฟซึ่งเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นนะครับและที่สำคัญได้รับเหรียญเงินนะครับสูตรนี้ได้รับเหรียญเงินระดับโลกนะครับเป็นกาแฟดูแลเรื่องของการขับถ่ายนะครับหลายคนก็บอกว่าเป็นกาแฟลดน้ำหนักนะครับ อีกสูตรหนึ่งครับสูตรสุดท้ายนะครับกล่องสีเขียวเป็นกาแฟผสมถั่งเช่านะครับดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับใครที่เป็นโรคเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจครับดูแลสุขภาพด้วยกาแฟผสมถั่งเช่านะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมจะมาสาธิตการผสมกาแฟนะครับการชงกาแฟด้วยน้ำเย็นหรือน้ำเปล่านะครับหลายคนอาจจะไม่สะดวกนะครับไม่มีน้ำร้อนแต่ว่าของ PR9 ครับกาแฟทุกสูตรครับผสมน้ำเย็นได้นะครับนี้เป็นน้ำเย็นจากตู้เย็นเลยนะครับเรามาดูกันว่าผสมมันจะละลายไหมนะครับ วันนี้ผมจะใช้กาแฟถั่งเช่านะครับในการสาธิตนะครับ ซองก็ฉีกง่ายๆนะครับ เวลาเราฉีกซองเสร็จแล้วนะครับก็เทใส่ขวดนะครับน้ำเปล่าขวดเปล่าได้นะครับ ครับแล้วแต่ความเข้มข้นใครชอบเข้มข้นก็ใส่สองซองสามซองนะครับซึ่งเราสามารถทานได้ไม่จำกัดครับไม่มีเรื่องของใจสั่นนะครับ หลังจากที่เราเทกาแฟเสร็จแล้วนะครับก็ใส่น้ำเย็นนะครับ ผสมลงไปนะครับ ประมาณครึ่งขวดนะครับโดยประมาณนะครับ หลังจากที่ใส่น้ำเย็นเสร็จแล้วนะครับก็ปิดฝาให้แน่นนะครับเขย่านะครับ ถ้าเขย่าแรงๆก็แป๊บเดียวนะครับก็ดูว่าละลายไหมนะครับ สำหรับใครที่เขย่าเบาๆก็อาจจะเขย่าหลายๆครั้งนะครับ หลังจากที่เขย่าเสร็จแล้วนะครับก็เทใส่แก้ว นะครับ สีเข้มข้นนะครับเป็นรสชาติเอาเรามาชิมดูนะครับ เข้มข้นครับละลายครับอร่อยมากครับกาแฟผสมถั่งเช่าของบริษัท PR9 นะครับวันนี้ ผมนำเสนอเรื่องของกาแฟนะครับถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันหลังก็พบปะกันใหม่ครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ